สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily การถึงแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงอีกหนึ่งคลิปที่หลายๆคนนั้นรอกันอยู่นั่นเอง ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันดีกว่าครับผมว่า The Hulk นั้นมันมีความโม้ขนาดไหน วันนี้นะครับผมเราจะได้รู้กันว่าตัวละครทางฝั่งมาเวลเนี่ยก็โม้ไม่แพ้ฝั่ง DC เหมือนกันนะครับ และในตอนนี้นะครับก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยเราจะขอโปรโมทกิจกรรมกันก่อนเลย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะแจกรางวัลวันละ1รางวัลนะครับ โดยแจกไปเรื่อยจนกว่ารางวัลจะหมดนั่นเอง โดยรางวัลจะประกาศตอนเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ สามารถไปกดดูกันได้ว่าใครโชคดี แจกวันละ1รางวัลเท่านั้น และในตอนนี้เราก็ถือว่าท่านผู้ชมได้รู้กิจกรรมกันมาหมดแล้ว การร่วมกิจกรรมก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงกดแชร์คลิปของเรากดไลค์คลิปของเราเท่านั้นท่านผู้ชมก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับในทันที ไปลุ้นกันได้นะครับผม และในตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เนื้อหาของคลิปกันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย โดยคลิปในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึง The Hulk นั่นเอง ซึ่ง The Hulk มันเก่งขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชมคงอยากรู้กันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องแรกครับผม คือท่านผู้ชมครับใน comic Hulk เนี่ย The Hulk เคยสู้กับอเวนเจอร์ทั้งทีมนะครับผม แบบว่ายิ่งกว่า World War Hulk อีกครับ World War Hulk นี่อาจจะสู้ไม่ครบ แต่อันนี้นี่สู้ครบเลยครับอเวนเจอร์นั้นพยายามจะลุมฮักนะครับผม แต่ลุมไปลุมมาเนี่ยอเวนเจอร์ก็ชนะฮักไม่ได้ครับ ซึ่งฮักนั้นก็อัดอเวนเจอร์มาทีละคนทีละคนเลยจนสุดท้ายนะครับผมทีมอเวนเจอร์เนี่ยหยุดฮักได้ด้วยการเปิดประตูมิติให้ฮักไปอีกมิติหนึ่งครับ เลยสามารถหยุดการบ้าคลั่งของ The Hulk ได้ เป็นยังไงอะครับผมอเวนเจอร์รวมกันทั้งทีมยังสู้ The Hulk ไม่ได้เลย แต่นี่นะครับมันคือแค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้น ยังมีวีรกรรมขั้นเทพของฮักอีกมากมาย เรามาฟังกันต่อเลยครับท่านผู้ชมรู้จักตัวละครที่ชื่อว่าออนสลอตไหมครับผมออนสลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่เกิดจากจิตใจของชาลเซเวียกับแมกนีโตมารวมกันครับ ซึ่งตัวนี้มันโหดมากๆครับผมมีพลังระดับเทพครับ ซึ่งทีมอเวนเจอร์ทีม X-Men ทีม Fantastic Four เนี่ยรวมพลังกันแล้วนะครับผมยังทำอะไรออนสล็อตไม่ได้เลยครับ ซึ่งเขาก็ไม่มีทางเลือกครับ ส่ง The Hulk ไปต่อสู้กับออนสล็อตเนี่ย ในตอนแรก The Hulk ก็สู้ไม่ได้ครับผม จีนเกเนี่ยต้องช่วย The Hulk ในการปิดด้านของบูชแบนเนอร์ออกไป ซึ่งทำให้ The Hulk นั้นบ้าคลั่งถึงขีดสุดนะครับ ก็ยังสู้ออนสล็อตไม่ได้อยู่ดี ออนสล็อตนั้นแข็งแกร่งมากๆครับผม ซึ่งสู้ไปสู้มาเนี่ยออนสล็อตก็ทำพลาดเองครับ เป็นการพลาดแบบที่คนที่จะชนะทุกคนชอบทำครับผม คือเวลาตัวเองจะชนะเนี่ยออนสล็อตก็แบบดูถูก The Hulk ไงแบบกูเก่งอะไรแบบนี้มึงมันอ่อน The Hulk ก็ยิ่งโมโหขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งสู้ไปสู้มาแบบนี้นะครับ The Hulk ก็โมโหขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งนั่นทำให้ The Hulk แข็งแกร่งไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อ The Hulk โกรธจนถึงขีดสุดนี่เอง เขาก็ชาร์จพลังหมัดของเขาเนี่ยต่อยไปเต็มแรงเกราะของออนสล็อตเลยแตกออกนะครับผม แต่ทว่าด้วยแรงระเบิดของ The Hulk นี่เองนะครับไอการระเบิดของเกราะของออนสล็อตเนี่ยทำให้ The Hulk นั้นแยกร่างกับบูชแบนเนอร์ออกมาเป็นคนละคนเลย คือเอาง่ายๆท่านผู้ชมลองคิดดู Avenger X-Men Fantastic Four รวมพลังกันอะยังสู้ออนสล็อตไม่ได้ แต่ The Hulk สามารถใช้พลังของความโกรธขีดสุดเนี่ยทำลายออนสล็อตได้นะครับ คิดดูแล้วกันว่า The Hulk มันเทพขนาดไหน และความเทพของ The Hulk เนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับ ท่านผู้ชมจำเรื่อง Secret War ได้ไหมหากใครยังไม่ดูเนี่ยมาฟังเหตุการณ์นี้กันได้เลย คือมีอยู่ตอนนึงเนี่ยโมเลกุลแมนเนี่ยจะจัดการเหล่าฮีโร่นะครับ เขาได้ยกเทือกเขาทั้งเทือกเขามาเตรียมทัพฮีโร่ ซึ่งเอาจริงคงไม่มีฮีโร่คนไหนรอดมาได้นะครับ แต่ด้วยความเวอร์ของ The Hulk นี้เอง The Hulk เนี่ยแบกภูเขาเอาไว้ให้ทุกคนนะครับผม เอามือของเขาสองข้างเนี่ยแบกภูเขาทั้งเทือกเขาเอาไว้เลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ฮีโร่ทุกคนรอดมาได้ เรื่องต่อมานะครับ The Hulk นั้นเคยสู้กับเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเวกเตอร์เนี่ยมีพลังในการผลักของอื่นๆออกไปจากตัวเขา สามารถส่งของกระเด็นไปบนอวกาศอะไรแบบนี้ได้ครับ ซึ่ง The Hulk เนี่ยก็ฝ่าพลังของเวกเตอร์ไปได้ โดยเวกเตอร์ยิงพลังทั้งหมดใส่ The Hulk นะครับ ร่างของ The Hulk นั้นกลายเป็นแบบซากกระดูกครับผม แต่ทว่า The Hulk ของเราเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะครับ สามารถเข้ามาตบวิกเตอร์ไปได้ จากนั้น The Hulk ก็สามารถ regenerate ตัวเองขึ้นมาได้ภายในไม่กี่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง กลับมาเป็นแบบพี่กล้ามเหมือนเดิมอะครับผม คือแบบโม้ไปไหนวะ แล้วก็ในเรื่อง World War Hulk นะครับ The Hulk นั้นได้ต่อยกับเซนทรีเลยครับผม ซึ่งผลออกมาก็เสมอกันครับ โอ้โห อะไรจะเก่งปานนี้ เซนทรีนะเป็นฮีโร่ที่มีพลังของดวงอาทิตย์1ล้านดวงเลยครับ ถ้าผู้ชมคิดดู The Hulk เนี่ยสามารถต่อยกับคนที่มีพลังเท่ากับดวงอาทิตย์1ล้านดวงได้ แถมเรื่องราวก่อนหน้านั้นใน Planet Hulk นะครับผม The Hulk นั้นสามารถใช้มือเปล่าต่อดาวที่กำลังแตกได้ คือเหมือนดาวมันกำลังแตกออกไป2ท่อนอย่างเงี้ย The Hulk ก็เอามือไปดันกลับมาเหมือนเดิมได้ครับ อะไรมึงจะเก่งปานนี้นะครับผม และนี่นะครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้ดูว่า The Hulk นั้นก็เก่งไม่แพ้ฮีโร่ของ DC นะครับ ทาง Marvel ก็มีฮีโร่ที่สุดโมเช่นกัน ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปก็รอติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ และนี่ก็คงเป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้กันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ The Hulk นั้นโม้ขนาดไหน โม้สุดๆกันไปเลยใช่ไหม และในตอนนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ช่วงนี้จะเป็นคลิปแบบว่าความโม้ออกมาเยอะนะครับ เพราะช่วงนี้ดูคนไม่ค่อยสนใจเรื่องอีเวนต์มาก ผมก็จะทำพวกคลิปประมาณนี้ออกมาให้ ลองติดตามชมกันได้นะครับ และอีกไม่นานนะครับผม ไหนๆก็ทำคลิปความโม้มาแล้วเนี่ย เราจะทำคลิป The Hulk ปะทะซูเปอร์แมนออกมา ซึ่งมันมี comic เรื่องนี้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองหยิบยกกันมาอ่านให้ฟัง และรอติดตามกันได้เลย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เราด้วย บ๊ายบาย วันนี้ขอลาไปก่อนละ ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ